สมาธิ มีประโยชน์ หลังจากนั้นเวลาท่านมาปฏิบัติธรรม ทุกศูนย์ปฏิบัติเลย เขาจะบอกให้เรามาฝึกสติ ฝึกสติ วันที่ผมมาปฏิบัติธรรมครั้งแรก วันนั้นผมมีความทุกข์มาก ทุกข์ไม่มีอะไรเหมือนเลย กิจการทั้งหมดหรือสิ่งของที่มีทั้งหมดมันล่มสลายในพริบตาเลย ทุกข์ไม่มีอะไรเหมือน ผมเข้าไปปฏิบัติธรรมครั้งแรกในหลักสูตรของคุณแม่สิริกรินชัย ที่บ้านไรวา จากการชักชวนของคุณแม่ ตอนนั้น ในใจผมรู้สึกว่าการปฏิบัติธรรมจะช่วยให้ผมพ้นทุกข์ได้ยังไงผมนึกไม่ออก ในเมื่อหนี้สินผมกองพะเนินเทินทึกเลยแล้วผมก็มีความทุกข์มาก หนุ่มนักเรียนนอกคนหนึ่งผู้เคยประสบความสำเร็จในด้านธุรกิจ ปฏิบัติธรรม โอเคอย่างมากก็ทำให้ใจสงบลงแล้วมันทำไมอ่ะแล้วหนี้สินที่อยู่ข้างนอกล่ะ แล้วเรื่องราวต่างๆอีกมากมายที่ยังต้องแก้ปัญหาอีกล่ะ แต่เอาเถอะนะก็คุณแม่ชวนก็เอาไปก็ไป วิทยากรให้ทำอะไรผมก็ทำให้เดินจงกรมผมก็เดินให้นั่งผมก็นั่งเขาไม่ให้คุยผมไม่คุย เพราะผมไม่อยากจะคุยกับใครทั้งนั้น ผมทุกข์จะตายอยู่แล้วไม่อยากเงยหน้ามองคนด้วย ผมปฏิบัติไป เขาบอกให้ฝึก สมาธิ ให้มาเจริญสติ สมาธิพอรู้จักมาตั้งแต่เด็กแล้ว นะ แต่สติเนี่ย ผมถามตัวเองว่า สติเรามีปัญหาอะไรอะ ทำไมต้องมาฝึกสติ ก็ทุกคนที่ทำงานทำมาหากินก็ไม่เห็นมีใครต้องมาฝึกสติก็เห็นร่ำรวยมีเงินมีทองประสบความสำเร็จในชีวิตคนที่ได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่งของมหาลัยชื่อดังก็ไม่เห็นมีใครมาฝึกสติ สติเอาไว้ทำอะไร แล้วมีเอาไว้ทำไม แล้วมันจะพ้นทุกข์ได้ยังไงก็นี่ก็มีอยู่แล้วทุกวัน ข้ามถนนรถก็ไม่ชน นั่นคือความรู้สึกของผม แล้วผมก็เชื่อว่าหลายท่านเลย ยังนึกไม่ออกเลยว่ามาฝึกสติทำไม ก่อนที่เราจะมารู้จักว่าสติที่เราจะมาฝึกคืออะไรเรามารู้จักสติที่เรามีก่อนดีกว่านะครับ เอาละเราได้อ่านเรื่องของเจอรี่จบละครับ ความรู้สึก ผมก็เชื่อว่า ถ้าเราพูดถึงสติของเจอรี่เนี่ย ก็ใช้ได้นะ ความรู้สึกของทุกคนก็ดูจากการที่เจอรี่เป็นคนที่มีคนรัก เพื่อนร่วมงานรักเพราะว่า เอาใจใส่แล้วก็คอยช่วยแก้ปัญหาให้ผู้คน แต่ถ้าผมให้คะแนนเจอรี่เนี่ยในเรื่องของสติ จากที่ผมได้อ่านจบ ผมให้ได้แค่สามส่วนสิบ สามส่วนสิบนี่ตกแน่ๆแล้วไม่ใช่ตกน้อยๆตกเยอะด้วย ถ้าสติที่เจอรี่มีมีแค่นี้เนี่ย ผมให้แค่สามส่วนสิบ แต่หลายท่านจะรู้สึกว่าเจอรี่เนี่ย เยี่ยม แต่ละสถานการณ์แต่ละสถานการณ์สามารถดูแลสถานการณ์ได้ดี ตั้งแต่มีโจรเข้ามาอยู่ในร้าน แล้วก็บังคับให้เปิดตู้เซฟจนถูกยิงแล้วก็ไปโรงพยาบาลพูดกับหมอผมแพ้กระสุนนะแล้วก็เรื่องก็จบลงตรงนั้น ผมจะชี้ให้ท่านเห็นว่าการมาปฏิบัติธรรม คือหนทางแห่งการพ้นทุกข์ หนทางแห่งการพ้นทุกข์ ที่ต่างจากทุกศาสนาคือมีคำอีกคำหนึ่งวงเล็บตัวใหญ่ๆมากๆคือคำว่าอย่างถาวร ไม่ใช่พ้นกันแบบเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวสุขไม่ใช่ เมื่อปฏิบัติแล้ว พ้นอย่างถาวร ถ้าเรากลับมาที่เจอรี่ใหม่ผมจะชี้ให้ท่านเห็นเริ่มต้นทำไมผมถึงให้แค่ได้แค่สามส่วนสิบ โจรเอาปืนจ่อจี้ให้เจอรี่เปิดตู้เซฟ ผมถามว่า เรื่องที่ท่านอ่านเจอรี่มือไม้สั่น เปิดตู้เซฟมือไม้สั่นความที่มือไม้สั่นเนี่ยจึงทำให้กุญแจหลุดมือถูกไหมครับท่านได้อ่านเอง ผมถามจริงว่าคนที่กำลังมือไม้สั่นเพราะโดนปืนจ่อน่ะกลัวไหมครับกลัวทุกข์ไหมครับทุกข์สิใจบีบคั้นขนาดนั้นทำไมไม่ทุกข์ ทุกข์นะครับหลังจากนั้นพอกุญแจหล่นปั๊บไอ้โจรก็คงไม่ได้ ตื่นเต้นน้อยกว่าเจอรี่เท่าไหร่กุญแจหล่นปังไอ้โจรก็ตกใจก็ยิงเปรี้ยงเลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องแต่ง ไปเรื่องเปรี้ยงกระสุนก็ทะลุข้างหลังออกข้างหน้าจมกองเลือดเลยตัดขั้วสมองเลยที่ต้องผ่าตัดนานมากเพราะว่ากระสุนเนี่ยแหวกเนื้อสมองไปเลยนะครับเจอรี่ฟุบลงไปเลยจมกองเลือดไอ้โจรก็คงตกใจเขาวิ่งหนีไป แต่สังเกตดูตลอดเส้นทางเนี่ยเจอรี่ไม่ได้สลบไม่ได้หลับ ยังคงตื่นอยู่ จนมีคนพาเจอรี่ไปส่งโรงพยาบาลตามเนื้อเรื่องเราก็อ่านไปด้วยกัน เพื่อนของเจอรี่ถามว่า เธอไม่กลัวเหรอ สังเกตไหมว่าเจอรี่เลี่ยงที่จะตอบคำถามนี้แต่บอกว่าเวรเปรยอดเยี่ยมมากเลย เวรเปรให้กำลังใจเขาตลอดเลย ผมถามจริงเนี่ยคนที่ต้องให้กำลังใจเนี่ยมันเป็นคนพวกไหนครับ ก็คือหมดกำลังใจขาดกำลังใจต้องการให้คนมาให้กำลังใจ ขณะที่กำลังเข็นเข้าไปเนี่ยเวรเปรก็พยายามไม่ต้องกลัวนะพี่ไม่เป็นอะไรหรอกนะไม่เป็นไรหรอก คนที่จะบอกว่าใครไม่เป็นอะไรหรือเป็นอะไรเนี่ย คงไม่ใช่เวรเปร กำลังใจหรือสิ่งที่พูดประคองหรือปลอบหูไม่เป็นไรนะพี่เดี๋ยวก็ต้องดีขึ้นนะ นั่นก็แค่สิ่งที่อาจจะเป็นเรื่องโกหกลมๆแล้งๆแต่คนเราหน้าแปลกชอบให้คนโกหกให้มันฟังดูดีแค่นั้นเอง หลังจากนั้นจนเข้าไปถึงในห้อง ผ่าตัดจริงๆทั้งหมอทั้งพยาบาลเห็นอาการแล้วก็บอกว่าโอ้โหหมดทางเยียวยางานนี้ นะ แต่พยาบาลถามขึ้นว่าคุณแพ้อะไรแพ้ยาอะไรผมแพ้กระสุนช่วยผมด้วยผมไม่อยากตาย ตั้งแต่ต้นเรื่องจนถึงจบตรงเนี้ยผมถามว่ามีตอนไหนบ้างที่เจอรี่ไม่ทุกข์ ไม่มี ไม่มีตอนไหนเลยที่เจอรี่ไม่ทุกข์ แล้วอย่างเนี้ยจะให้พ้นครึ่งยังพ้นไม่ได้เลยเพราะไม่มีตอนไหนเลยที่เจอรี่ไม่ทุกข์ หลายท่านอาจจะ question mark กับผมตอนนี้ว่าเออแล้วยังไงปืนจ่อหัวกระสุนทะลุออก กำลังจะตายถึงมือหมอหมอบอก no hope อย่างนี้ยังไม่ยังทุกข์ไม่ได้อีกเหรอ ไม่ใช่ทุกข์ไม่ได้ทุกข์ได้แต่ผมบอกว่าอย่างนี้ก็ไม่เรียกพ้นทุกข์ ถ้าบอกว่าเจอรี่มีสติอย่างนี้ไม่ใช่สติที่จะพาพ้นทุกข์ ผมจะชี้ประเด็นแค่นี้แหละ นี่ไม่ใช่สติที่จะพาพ้นทุกข์นี่เป็นสติที่ชาวโลกมี สิ่งที่เราจะพูดกันต่อไปในสามวันนี้เป็นยิ่งกว่าสติที่เราเคยรู้จัก แล้วไม่มีในคนในสามวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องนี้แต่ไม่ได้บอกว่าท่านจะมีแต่ผมจะชี้ให้เห็นว่าท่านไม่มี แล้วทำไมเรามาฝึกกันตั้งมากมายแต่เรากลับไม่เห็นความจริงเลย ตรงนี้ผมจะพักเอาไว้ก่อนเรื่องของเจอรี่เนี่ยนะครับ หากท่านอยากจะรู้ว่าแล้ววันข้างหน้ามันจะพ้นทุกข์ได้จริงเหรอ คำสอนของพระเจ้าจะพ้นทุกข์ได้ยังไง มีพุทธพจน์บทหนึ่งที่ท่านตรัสบอกสาวก ท่านถามสาวกว่า เธอเห็นกิ่งไม้ที่เขากำลังลากไปเผาไหม สาวกบอกว่าเห็นพระเจ้าค่ะ เธอเดือดร้อนกับกิ่งไม้นั่นไหม ไม่เดือดร้อนพระเจ้าค่ะ เนี่ยเขาเอากิ่งไม้เผาปุ๊บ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  ทำไมเธอถึงไม่เดือดร้อนนะ เพราะกิ่งไม้ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนของเราพระเจ้าค่ะ ใช่ วันไหนก็ตามที่เธอรู้แจ้งแล้วก็เห็นความจริงขึ้นมา ว่า รูปนี้นามนี้กายนี้ใจเนี่ย ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของเราเนี่ย เธอจะทุกข์กับมันได้ยังไง เราไม่ได้มาเชื่อตามที่พระพุทธเจ้าบอกนะการปฏิบัติธรรมเนี่ย แต่เราจะปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านบอกคืออริยมรรคมีองค์แปดแล้ววันหนึ่งเราจะตรัสรู้แจ้งขึ้นมาในตัวแต่ละบุคคลเองแล้วจะเห็นอย่างที่ท่านเห็น แล้วจะรู้แจ้งอย่างที่ท่านรู้แจ้ง เพราะฉะนั้นการมาปฏิบัติธรรมทั้งหมด ไม่ใช่มาทำให้เหมือนพระพุทธเจ้า ไม่ใช่มาฟังแล้วก็คิดให้เหมือนพระพุทธเจ้าคิด อย่างนั้นเขาเรียกปรัชญา ฝรั่งหรือว่าทางการศึกษาเข้าใจศาสนาพุทธผิดหมด ที่บอกว่าเป็นพุทธปรัชญา ศาสนาพุทธไม่ใช่ปรัชญา ศาสนาพุทธเป็นการปฏิบัติแล้วรู้แจ้งขึ้นมาที่ตัวของผู้ปฏิบัติเอง ไม่ใช่มาคิดให้เหมือนพระพุทธเจ้าแต่ท่านมีเส้นทางเดินไว้ให้เดิน เพราะฉะนั้นการฟังธรรมฟังเพื่อเป็นแนวทางแต่สุดท้ายมันจะแจ้งขึ้นมาในใจของทุกคนซึ่งการรู้แจ้งขึ้นมาอาศัยสติที่จะพาเข้าไป สติก็ไม่ใช่ปัญญา สติก็เป็นแค่อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่ก็ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากนักกว่ากิเลสที่เป็นของเกิดดับแต่นำมาใช้ประโยชน์ได้ เมื่อใช้ประโยชน์จนเสร็จสิ้นแล้วสติก็อยู่ทำหน้าที่ของตัวเองไปก็ไม่ได้มีใครยึดถือเขานะครับเอาละ พูดไปเดี๋ยวมันจะยากเกินนะเอาเป็นว่าเรามาทำความเข้าใจเรื่องของสมาธิพอจะเห็นประโยชน์ สติที่เราจะพูดถึงต่อไปไม่ใช่แบบเจอรี่ แล้วก็ไม่ใช่แบบที่เรารู้จัก สติคือความไม่ประมาทต้องแบบนี้หรือเปล่า
I'm so tired of being here, suppressed by all my childish fears. And if you have to leave, I wish that you would just leave, 'cause your presence still lingers here, and it won't leave me alone. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I wipe away all of your tears. When you scream, I fight away all of your fears. And I held your hand through all of these years, but you still have
Come on, ambulance!
You used to captivate me by your resonating light. Now I'm bound by the life you left behind. Your face, it haunts my once pleasant dreams. Your voice, it chased away all the sanity. These wounds won't seem to heal. This pain is just too real. There's just too much that time cannot erase. When you cried, I wipe away all of your tears. When you scream, I fight away all of your fears. I held your hand through all these years. You still When you cried, I'd wipe away all of your tears. When you scream, I'd fight away all of your fears. I held your hand through all of these years, but you still
หายใจเข้าลึกๆ ผมว่าภาพที่เราเห็นเนี่ย ครึ่งหนึ่งเขาไม่ได้ประมาท อย่างผู้หญิงผู้ชายยืนคุยกันอยู่ข้างทางทางเท้าเนี่ย ถ้าท่านยืนอยู่ที่ทางเท้ากำลังคุยกับแฟนหรือกำลังซื้อขนมอยู่เนี่ยท่านคิดว่าท่านประมาทเหรอ เปล่า แล้วอยู่ๆมันพุ่งเข้ามาชนแล้วก็ตายเลยเนี่ย ผู้ชายตายผู้หญิงขาขาด ประมาทเหรอไม่ใช่ หรือภาพที่สะเทือนใจมากๆที่รถกลิ้งแล้วก็คนกระเด็นออกมาจากกระจกหลังแล้วก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็โดนรถอีกฝั่งหนึ่งชน ไม่ใช่หนังนะครับ เขามีเนื้อหนังเหมือนพวกเรา แล้วคนที่นั่งเบาะหลังทุกคนเนี่ยผมถามจริงเถอะมีใครคาดเข็มขัดนิรภัย ท่านเคยคาดเข็มขัดนิรภัยตอนนั่งเบาะหลังเหรอ ไม่ แต่รถทุกคันทำมาถูกไหมครับเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ เราไม่คาดเพราะตำรวจไม่ได้จับนี่ แล้วตอนที่มันกระเด็นออกมาเนี่ยคนลอยสูงขนาดนั้นแล้วตกลงมาเนี่ยเหมือนตกตึกเลยแล้วกลิ้ง เจ็บนะครับ นี่ไม่ใช่ภาพในหนังนะครับนี่คือคนจริงๆที่ลอยขึ้นไปแล้วตกลงไปอีกฝั่งหนึ่งแล้วรถพยายามหลบแล้วหลบไม่พ้นแล้วชน วินาทีที่ชนคงเจ็บปวดแสนสาหัสเลยแล้วโดนครูดไปกับท้องถนนอีก เขาไม่เคยคิดว่าวินาทีต่อไปเขาจะเป็นอย่างนั้นนะครับ เขาเป็นคนรวยคนมีตังที่มีรถนั่งอยู่คนหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็ตายอย่างอนาถเหมือนกัน แล้วก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองประมาทด้วย แค่นั่งอยู่เบาะหลังธรรมดา ก็ไม่คิดว่าอีกวิสองวินาทีจะตาย เพราะฉะนั้นคำว่าสติ เลยคำว่าไม่ประมาทไปอีก เพราะหากทุกคนมีสติอย่างที่ผมกำลังจะพูดต่อไปว่าพุทธเจ้าบอกว่าอะไรเนี่ย คนทั้งหมดจะมีเพื่อนแม้แต่กำลังจะตาย คนทั้งหมดจะไม่ทุกข์กับมันเลย ไม่ใช่แปลว่าไม่เจ็บนะ แปลว่าไม่ทุกข์ เพราะฉะนั้นที่เราจะมา ศึกษาแล้วมาฝึกใครอยากจะแค่เข้ามาดูเพื่อให้มีความสุขหรือบางคนต้องการการหลุดพ้นจริงๆแล้วแต่ระดับบางคนมาก็เพราะว่าอยากมีความสุขบางคนมาเพราะเขาบอกว่าอยากเพราะเขาบอกว่าอันนี้ได้บุญมากนะก็มาบางคนก็อยากจะมาศึกษาบางคนก็อยากมาปฏิบัติบางคนทุกข์มากบางคนอยากพ้นทุกข์บางคนอยากหลุดพ้น เพราะฉะนั้นระดับทุกๆระดับเนี่ยท่านได้แน่ๆคำสอนเดียวแต่ท่านจะได้ตามที่ท่านปรารถนาไปทุกคน นะ เห็นวันนี้หลายคนที่เคยเป็นนักปฏิบัติมา นี่ผมเริ่มบรรยายมาเก้าโมงกว่าๆตอนนี้ก็สิบโมงสี่สิบห้า อุ้ยยังไม่ได้เริ่มปฏิบัติเลย ปฏิบัติสักทีเนี่ยฟิตเต็มที่แล้วเนี่ย นั่งสมาธิเลยอยากเดินจงกรมแล้วนะ ใจเย็นๆนะใจเย็นๆ ทุกวันเนี่ยเราเหมือนลูกสนุก พอยิงพังเข้าไปมันแตกกระจายเลย เหมือนนักวิ่งโอลิมปิกที่อยู่ที่เส้นสตาร์ท พอได้ยินเสียงเปรี้ยงเสียงปืนปล่อยตัว ยังไม่เคยศึกษาเลยว่ามันจะวิ่งไปทางไหน พอเปรี้ยงเขาก็วิ่งเลยโกยอ้าวเลยนะ ถ้าเขาจะให้วิ่งไปเชียงใหม่ไอ้คนนึงไปสุไหงโกลกอีกคนไปอุบลเลย ต้องมานั่งตามแก้อีกนี่มันนี่ ให้ไปทางนี้ไม่ได้ไปทางนู้น ตอนนี้นักปฏิบัติเป็นอย่างนี้กันหมด พอจุดยิงเปี้ยงก็วิ่งกันแตกกระสานซ่านเซนเลย เหนื่อยเท่ากันเลยแต่เหนื่อยผิดทาง เพราะไม่รู้ว่ามาปฏิบัติเพื่ออะไรแล้วทำไปทำไมกันเนี่ย พุทธเจ้าสอนอะไร ได้ยินแต่คนสอนแต่ไม่ได้ยินว่าพุทธเจ้าสอนอะไร เขาว่าอย่างนั้นดีก็เลยทำไปกับเขานะครับ ก็สมมติว่ามีคนกลุ่มหนึ่งวิ่งไปสุไหงโกลกก้อนใหญ่เลยท่านก็คงวิ่งไปสุไหงโกลกเพราะคุณไม่รู้ว่าพุทธเจ้าบอกว่าให้วิ่งไปทางไหน ก็เห็นก็ว่าเฮ้ยทางนี้แหละถูกเหรอพอคนพูดกันมากๆก็ว่าทางนี้ถูกก็วิ่งตามกันไปเลยเรียบร้อยเลยนะครับ เจอแต่สมาธิบ้างบางคนก็บอกเอ้ยเราบรรลุธรรมด้วยปัญญานะต้องเจริญปัญญาเนี่ยเจริญปัญญา ก็ทำกันอยู่อย่างเนี้ย ผมเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นเมื่อวานนี้นะครับ ไปกับหลวงพ่อเอี้ยนไปดูสวนเซน ถ้าใครเคยศึกษานิกายเซนจะรู้ว่าเป็นนิกายฉับพลัน ใช้การกระแทกแบบใช้ปัญญาในการบรรลุธรรม เซนมีความเชื่ออย่างนั้น ซึ่งเกิดเกิดการบรรลุธรรมได้จริงๆแต่วันนี้ ทุกวัดที่ผมไปเดินชม เห็นสวนเซนเห็นสถานที่ที่เป็นวัดเซน ไม่มีพระสักรูปเดียว มันทำให้ผมเนี่ยเหมือน back to the future เลย ถ้าศาสนาพุทธบ้านเรา วันหนึ่งมีคนพามีไกด์ทัวร์พาคนร้อยคนไปเดินที่ยุวพุทธิกสมาคมแล้วบอกว่าการละครั้งหนึ่งสถานที่แห่งนี้เนี่ยเคยมีคนมาเดินจงกรมกันเต็มไปหมดเลย มีคนมานั่งสมาธิมีครูบาอาจารย์ออกมาจากป่าแล้วก็มาสอนธรรมะ แต่วันนี้ ทุกอย่างหายไปหมดแล้ว เพราะไม่มีใครศึกษาธรรมะแท้ๆเอาไว้เลย ไม่มีใครบอกสอนธรรมะแท้ๆเอาไว้ ทุกอย่างค่อยๆหายไป วัดเซนสวนเซนคำสอนของเซนทุกอย่าง ไปเดินดูแล้วน่าเศร้าใจเหมือนต้นไม้ที่ยืนต้นแล้วตาย วันนี้ทำยังไงถึงจะให้ศาสนาพุทธยืนยาวอยู่ ต่อไปได้เรื่อยๆ เราจึงจำเป็นต้องกลับมาที่คำสอนของพระพุทธเจ้าว่าท่านสอนอะไรกันแน่ ไม่ใช่เราเคยฟังมาแบบนี้แล้วเราก็ทำกันแบบนี้ถ้าบรรลุได้เราคงบรรลุไปแล้วล่ะ เพราะฉะนั้นเปิดใจกว้างๆหน่อย ฟังสิ่งที่เราอาจจะคิดว่าไม่ใช่ ไม่ครูบาอาจารย์เราสอนอย่างนี้ขอโทษนี่คำพระพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ของท่านลูกศิษย์พระพุทธเจ้า วันนี้เราต้องเปิดใจกว้างๆและยอมรับความจริง และเชื่อผมเถอะว่า ท่านจะได้พบกับสมาธิสติปัญญาแล้วการหลุดพ้นที่แท้จริง นะ ไม่ได้ยากเกินไป แต่ต้องมีความเพียร สิ่งที่ผมเอามาสื่อทั้งหลายที่ท่านเห็นเนี่ย มีสื่ออยู่สองส่วน ส่วนแรกคือกระตุ้นทำให้ท่านมีพลัง ในการทำความเพียร ส่วนอีกสื่อหนึ่งจะเป็นการสาธยายอธิบายความของพระเจ้าที่ท่านตรัสเอาไว้เพื่อให้เราเข้าใจได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นมีแค่นี้ ไม่มีอะไรนอกจากนี้ เพราะฉะนั้นนายประเสริฐไม่ใช่เรื่องสำคัญ ถ้าวันนี้ท่านต้องเชื่อนายประเสริฐ วันหน้าท่านก็ต้องเชื่อนายประสิทธิ์วันหน้าก็จะมีนายประสาท ก็จะมีอีกกี่นายก็ไม่รู้ที่ท่านจะต้องนั่งฟังไปเรื่อยๆแต่ถ้าท่านรู้ว่าแก่นคืออะไรใครที่มาพูดอะไรแค่มาเสริมทำให้ท่านเข้าใจง่ายขึ้นเท่านั้นเอง